ครับสวัสดีเช้าๆครับผม วันนี้จะมาแนะนำด้ามมีดตัดกล้วยนะ ตัวนี้ ผมเอาตัวนี้มาสาธิตให้ดู ตัวนี้เป็นตัวหยิบของของผมนะ ขี้เกียจก้มลงเนี่ย หยิบนู่นหยิบนี่ครับผม ส่วนมีดตัดกล้วยตัวนี้ตัวที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ผมจะเชื่อมนะ เห็นไหม แต่ก็ใช้ดีอยู่ คนที่สั่งไปที่ไม่เอาด้ามนะครับ ก็ผมจะเจาะรูให้ตรงนี้2รูนะครับ แล้วก็ไปใส่น็อตเอานะครับ หรือว่ามีไอ้ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยตัวยิงเนี่ย ยิงก็ได้นะครับ แต่ด้ามที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือให้ใช้เป็น มีเนียมนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นไม้ถูพื้นก็ได้ครับ มันจะเบาครับ อันที่เสียๆแล้วก็ตัดเอา เนี่ยมันจะเบามือครับผม ส่วนสแตนเลสตัวนี้มันจะหนักครับเดี๋ยวผมพาไปดู การใช้งานของผมว่าใช้งานในลักษณะไหนได้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มีดตัดกล้วยใช้อะไรได้บ้าง นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 เดือนผมจะ ไอเนี่ยมาสางใบอ้อยนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้ลักษณะนี้ครับ ใช้เคียวก็ได้ครับผม บางคนก็จะใช้มีดอีขอครับ เนี่ย ถ้าเราสางใบออกแล้วมันก็จะ โตขึ้นนะครับ มันจะสูงขึ้นอีกครับผม เดี๋ยวให้ทำอะไรเสร็จสับก่อน ตัวนี้ตัดแต่งกิ่งได้ไหม ตัดได้ครับ สบายครับ ดู นี่ประดู่หรือมะค่าเนี่ย อันนี้ยอดนี้เราไม่เอาครับ เลาะเลาะเลาะ โอ้ย ลำต้นขาดเลย โอ้ เองเลย อันนี้ ประดู่ครับ นี่ครับ ขาดเลยครับ จากที่ตัดขาด ตัดออกครับผม เพื่อให้มันโตขึ้น ดูไม้ป่านะครับ อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย ดูหรือมะค่า ตัดออกไปเลย เราจะเอาไว้แค่ไม่กี่กิ่งนะครับ ดูตัวนี้ ตัดออกอย่างเดียวครับผม เพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นนะ สำหรับคนไม่อยากก้มเนาะ ก็ประมาณนี้ นะ นี่ก็แต่งไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นนี่มะค่านะมะค่า มะพร้าวอย่าไปแต่งนะครับมะพร้าวแบบนี้ปล่อยเขาเลยนะครับ ปล่อยเขาเลย ถ้าแต่งเขาจะสร้างอาหารไม่ได้นะ ปล่อยเขาไปเลยครับ แบบนี้ ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้สวยแล้ว ไม่ต้องแต่ง เอาตรงนี้เลย มะค่านะ กล้วยใบเหลือง กล้วยเล็ก อย่างเงี้ย แต่งไหม ดึงออก ครับผม นี่ใบเหลือง ฝนตก ยางนาก็แต่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นนะครับ ตัด บางคนตัดจนจำเลยก็ได้นะ จำหรือไม่จำก็ได้ ติดต้นน่ะ ประมาณนี้ กล้วยผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ช่วงหมดฝนก่อน ผมมีน้ำอยู่ไม่เป็นไร จะได้ทำง่ายหน่อย เดี๋ยวเราจะปลูกไปนู่นนะครับ มาดูแต่งกิ่งต่อ มาดูทดลองมีดนะครับ ของผมไม่ใช่แต่งกิ่งหรอก เนี่ย อย่างเงี้ย ตัดออกครับผม เอาไว้สักไม่กี่ใบก็พอแล้ว นะครับผม ตัดออกครับ หน่อแล้ว หน่อก็โอเค เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปขยาย เอาไปขยายเนาะ จะไปขยาย นี่นะครับ ถ้าใส่ด้ามแล้ว ใส่ยาวกว่านี้ก็ได้ครับ กล้วยใครยาว อันนี้ใบเหลืองอยู่ติดน้ำเกินไป นี่ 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 ตัดออกครับ เนี่ยโคนก็ทำความสะอาด หญ้านี่ก็ได้ครับ ได้ออกเลย มองต้นไม้ลักษณะนี้ก็ได้หมดครับเนี่ย ใส่ด้ามก็ไม่ต้องก้มครับ ถูๆไถๆไป ครับ ตัวนี้ก็เฉือนได้ครับ ใครจะเฉือนลักษณะนี้ เดี๋ยวให้มันพอตัดได้ก่อนนะ ผมจะรีวิวมีดตัดกล้วยให้ดู บางคนเห็นโพสต์ขายไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ตัวนี้ก็เริ่มออกปลีแล้ว นี้ก็กล้วยหอมครับผม ตัวนี้อร่อยอยู่ เริ่มออกปลีแล้ว พอเริ่มออกปลีปุ๊บ มันดูใบมันเยอะนะครับ เราใบเหลืองเนี่ย เริ่มเหลืองเนี่ย เราต้องมาแต่งนะครับ นี่การให้อาหารมันจะไม่ดีนะ แต่งออกนะครับ ตรงโคลนนี่หน้าฝนนี่ต้อง เอาออกนะเนี่ย เพื่อให้มันโดนแดดนะครับไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อรา อันนี้ พอเป็นแนวทางนะยังไม่ได้ ลงมือเต็มที่เลยกล้วย ให้มันอะไรเสร็จสับหมดก่อน เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพอะไรมันยังไม่ลงตัวกำลังเคลียร์อยู่นะครับ เนี่ยมีด <laughs> ของผมใส่ ด้ามแบบนี้ เนี่ยบางคนบอก สูงๆอย่างเงี้ยอ่ะผม ก็ตัดได้ครับผม แต่งใบ แต่งใบออกมาก็ เฉือนเฉือนเฉือนอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวมาขุดไปปลูกกันที่ นี่น่าจะเป็นกล้วย น้ำว้าบ้านเรา อันนี้รอยใครมาตัดเนี่ย น่าจะเป็นรอยแม่มั้ง หน้าฝนนี่โคลนนี่ต้องทำความสะอาดนะครับ ไม่งั้นพวกปลวกพวกมดขึ้นหมดเนี่ย หญ้าพวกนี้ ได้ไหมเนี่ยหญ้าก็ได้ครับผม ก็เหมือนใช้มีดอีขอเราแหละครับ แต่ตัวนี้มันจะคมหน่อย ยิ่งกว่าหนังจีนเลย ปีที่แล้วผมเอาเกี่ยวข้าวด้วย <laughs> ทำเล่นๆไปสนุกสนาน ไม้ป่าแบบนี้ก็ต้องแต่งออกเนี่ย เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้สักนิดก่อน พยุงโตช้ามากปลูกพร้อมกันหมดนะครับกับต้นแดงอ่ะ อันนี้พยุงช้ามาก มะค่าหรือประดู่ไม่รู้จำไม่ได้ ยังไม่ชำนาญ หญ้าพวกนี้ก็ได้ออกครับ ต้นปอต้นอะไรเนี่ย อันนี้พูดถึงสำหรับ เวลาเดินเข้าสวนนะแบบเดินไปขวางทางไป เนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้า เปลืองน้ำมัน หมายถึงทางเดินที่เราเดินไปอะครับ ออกกำลังกายเช้าๆลุกขึ้นมา ครับ ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ ขึ้นมา เครื่องตัดหญ้า พักไว้ก่อน ขอรีวิวมีดหน่อย นี่นะครับ มีดตัดกล้วยนะครับ นอกจากตัดแต่งกล้วย ตัดแต่งกิ่งแล้ว ตัดหญ้าก็ได้ครับผม ทำด้ามเข้าไปดิ รกๆแบบนี้ พอให้ได้ทางเดิน พอโตสักหน่อยอ้อยก็ต้องมาแต่งแบบนี้ มันกอนี้มันเยอะไปแบบนี้ ให้ตัดออกแน่นอนครับเนี่ย